สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวนะคะ และปีนี้ปี 2025 นะคะ ก็บอกแล้วว่าตั้งใจนะคะที่จะมาทำคลิปคู่เลขอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราจะวิเคราะห์หรือว่าพยากรณ์นะคะ กันในรูปแบบของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เป็นหลักนะคะ ที่ผ่านมาเราก็พยากรณ์ในรูปแบบของโหราศาสตร์ไทยนะคะ เราก็มาดูแบบตะวันตกกันบ้างนะคะ ว่าจะ วิเคราะห์ เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ก็เดี๋ยวลองฟังดูเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคู่เลข 22 นะคะ ดาวจันทร์และดาวจันทร์ จริงๆอาจารย์วาเป็นคนที่ชอบเลข 2 มาก อาจจะด้วยที่แบบเราเกิดลัคนากรกฎ นะคะ เราก็มีความชอบเลข 2 นะ แต่ว่าบางทีก็รู้สึกไม่ชอบความอ่อนไหวหวั่นไหว ความใจดีขี้สงสารของตัวเองค่ะ ก็คือใจดีเกินไปนะคะ จนคนใกล้ตัวก็บอกว่า ใจดีเกินไปนะคะ แบบบางทีก็แบบไม่เข็ดไม่หลับไม่จำนะคะ <laughs> โอเค แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เราก็อยากให้ หรือถ้าแบบเราช่วยเหลือได้ เราก็อยากช่วยเหลือนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราไม่ได้แบบ ช่วยเหลือไปแล้ว แล้วเรามาเสียใจเสียดายทีหลังมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะเราไม่ได้คาดหวังในตัวคนคนนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เราให้ไปแล้ว แล้วเรามานั่งเสียใจเสียดายทีหลัง อันนี้ ไม่ได้นะ อันนี้เริ่มมีบาปแล้วนะ <laughs> คือให้ต้องไม่คิดเสียดาย ให้แล้วต้องไม่คิดเอาคืน นะคะ ตามหลักศาสนาพุทธ โอเค มาค่ะ สำหรับ คู่เลข 22 นะคะ ดาวจันทร์เลข 2 นะคะ ก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เป็นตัวแทนของผู้หญิง เป็นตัวแทนของคุณแม่ ความเป็นแม่ เป็นความต้องการทางจิตใจนะคะ มัน คืออารมณ์ที่ผันผวนนะ เป็นความอบอุ่นค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัว เป็นตัวแทนของบ้านของครอบครัวนะคะ แล้วก็หมายถึงปฏิกิริยาที่เราทำมาแบบอัตโนมัติเป็นสัญชาตญาณนะคะ หมายถึงความอ่อนโยนแล้วก็ความเอาใจใส่การดูแลนะคะ ความใจดีคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์นะคะ ในมุมดีหมายถึงว่าคู่เลข 22 นะคะ เมื่อดาวจันทร์โคจรมาเจอดาวจันทร์เดิมในพื้นดวงชะตานะคะ ในมุมโยคตรีโกณนะคะ ก็คือในมุมที่ดีเนี่ย สำหรับคู่ 22 นะ หมายถึงว่าคุณก็จะเป็นคนที่ เปิดใจรับฟังผู้อื่น เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ก็เป็นคนที่ อบอุ่นเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับผู้อื่นนะคะชอบที่จะดูแลผู้อื่นนะคะใส่ใจ เอาใจใส่นะคะให้ความรักให้ความอ่อนโยนกับผู้อื่นนะคะสามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีมากๆเนาะแล้วก็มีความมั่นคงมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ จะตัวคุณเองค่ะจะรู้สึกว่าคุณสงบแล้วก็ปลอดภัยมันคือจิตใจหรือว่าอารมณ์เรารู้สึกว่าแบบมีความสงบมีความมั่นคงเรารู้สึกว่าเรา อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยมีอารมณ์ที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกแบบนั้นเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะฝันแม่นฝันชัดเจนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คุณจะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกนำทางได้ค่อนข้างดีใช้เซนส์ได้ดีค่ะสามารถที่จะใช้ความรู้สึกได้นะคะ แล้วก็ถ้าทำงานด้านของศิลปะนะคะใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การเขียนหนังสือเขียนนิยายนะคะเป็นนักแต่งเพลงอะไรพวกนี้นะดีมากนะคะคุณสามารถที่จะปลอบประโลมใจผู้อื่นได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถที่จะจัดการดูแลเรื่องงานบ้านได้ดี รวมถึงเรื่องของครอบครัวด้วยก็คือคุณสามารถที่จะบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรือว่าการจัดการผู้คนในครอบครัวในครัวเรือนนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านอ่ะคุณจะดูแลได้ดีรวมถึงความสัมพันธ์กับคนในบ้านนะคะมันก็จะแบบแฮปปี้มีความสุขนะคะคุณก็จะรู้จักที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ในครอบครัวจะทำยังไงให้คนในครอบครัวเนี่ย มีกิจกรรมร่วมกันหรือว่าแบบได้อยู่กันแบบสงบสุขมีความสุขนะคะคุณสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรดูแลเรื่องตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านแล้วก็ครอบครัวได้ดีหรือว่าหมายถึงว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่าทำธุรกิจนะคะ ทำงาน เกี่ยวกับเรื่องของบ้านครอบครัว การรีโนเวทบ้านเป็น interior นะคะหรือว่า เป็นแม่บ้าน รับทำความสะอาดบ้านคอนโดอะไรเงี้ยก็คือได้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านครอบครัวหรือว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทำงานเกี่ยวกับด้านของอสังหาบ้านที่ดินได้เลยเพราะว่าดาวจันทร์นะคะเป็นดาวที่ครองเรือนราศีกรกฎกรกฎคือบ้านคือครอบครัวคือที่ดินนะคะดังนั้นคุณก็ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาได้ด้วยนะคะสำหรับเลขคู่นี้นะแล้วก็เป็นคู่เลขที่ดีนะคะ เป็นคู่เลขที่คุณเนี่ย เขาจะส่งพลังงานอะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้และสามารถที่จะให้อภัยผู้อื่นได้ก็คือมันจะเป็นพลังงานของเลขคู่นี้ค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความเห็นอกเห็นใจหรือว่ามีความเข้าใจ นะคะแบบลึกๆนะคะทำให้คุณสามารถที่จะรู้จักที่จะให้อภัยตัวเองและรู้จักที่จะให้อภัยผู้อื่นนั่นเองนะคะดีมากแล้วก็จะเป็นคนที่รักธรรมชาติค่ะชอบความสงบชอบความเรียบง่ายนี่คือข้อดีค่ะดีมากเลยเนาะก็ดูแบบแฮปปี้อ่ะเป็นเรื่องของความอบอุ่นใจฮิวใจเป็นพลังใจอะไรอย่างนี้เลยเนาะที่นี้ในมุมลบมีไหมมีค่ะ เมื่อดาวจันทร์นะคะโคจรไปเจอดาวจันทร์เดิมในมุมฉากเนาะ ก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีอารมณ์ที่แบบไม่มั่นคงหงุดหงิดง่าย อ่อนไหวมากๆนะคะอ่อนไหวง่ายมาก แล้วก็อารมณ์เปลี่ยนแปลงรวดเร็วค่ะ ปุบปับฉับพลันนะคะแล้วก็เป็นคนที่ควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ค่อยได้นะคะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นะคะ มักจะมีความเข้าใจผิดความกระทบกระทั่งเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคุณกับคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวนั่นแหละ ก็คือมันเป็นเรื่องของการกระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะใครคะคุณแม่ เพราะว่าดาวจันทร์เป็นตัวแทนของคุณแม่ หรือ คุณอาจจะชอบทะเลาะกับภรรยาของตัวเอง ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายเนาะทะเลาะกับภรรยานะคะทะเลาะกับแฟนของตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกอะไร มันเป็นปัญหามาจากเรื่องของความรู้สึกค่ะ ความดื้อรั้นลึกๆ ความรู้สึก ความต้องการอะไรของคุณเนี่ย มันทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันทะเลาะกัน แล้วก็ ข้อเสียค่ะ ก็คือการจมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆนะคะ ความเจ็บปวดในอดีต คือไม่ยอมดึงตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดนั้น ก็คือพยายามที่จะคิดวนลูปนะ อยู่กับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆ รู้ว่ามันเจ็บ รู้ว่ามันทุกข์ แต่ก็ยัง ไปคิด ไปฝังตัวเองอยู่ในอดีตอย่างนั้นนะคะ ก็ทำให้ไม่มีความสุข ก็เลยเป็นด้านเสียเนาะ แล้วก็หมายถึงข้อเสียนะคะ ก็หมายถึงคุณอาจจะ คิดไปเองว่าคนรอบข้างเนี่ยไม่สนใจคุณ ไม่เข้าใจคุณ <laughs> มันเหมือนแบบคุณรู้สึกว่าความต้องการของคุณเนี่ยมันไม่ถูกเติมเต็ม คนรอบข้างคุณแบบมองข้ามความรู้สึกของคุณจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันคือความรู้สึกที่คุณคิดไปเอง หรือว่ามันอาจจะเป็นความต้องการของคุณที่คุณต้องการมากไปเอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะสำหรับคู่เลขนี้นะคะ คู่เลข22อ่ะเอาเป็นว่าใครที่ใช้คู่เลข22อยู่นะคะ หรือว่าใครที่สัมพันธ์กับคู่เลข22ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทะเบียนรถค่ะบ้านเลขที่มีคู่เลขนี้นะ หรือเบอร์โทรที่คุณใช้งานอยู่ หรือคุณเกิดวันที่ 22 คุณก็ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้คุณได้รับอิทธิพลในมุมดี หรือว่ามุมร้ายของคู่เลขนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะ มาคอมเมนต์ด้วยนะว่าคะว่าเป็นยังไงนะคะ หรือว่าคนที่ใกล้ชิดคุณที่แบบ สัมพันธ์กับคู่เลขเนี้ยเขาเป็นยังไงนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก็มาวิเคราะห์ให้ฟังประมาณนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครที่สนใจในเรื่องของตัวเลขดวงดาวนะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของการที่แบบอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ นะคะ ก็ลองมาฟังกันดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ใครที่อยากได้เบอร์มงคลเฉพาะบุคคลนะคะ Exclusive เลย ก็คือเฉพาะดวงของคุณนะ ใช้วันเดือนปีเวลาเกิดในการคำนวณนะคะ ก็สามารถมาจัดวางด้วยกันได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะที่ฟังกันจนจบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ